เมนูหยังน้อ
อืมผัดกะหล่ำนี่ล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอก มีเชฟกระทะห่างนี่แล้วพี่น้องอันนี้เชฟกระทะไฟฟ้าพี่น้องนี่กระเชฟเชฟกระทะไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็น อยู่บ้านเฮา
อืม
แซ่บบ่น้อนี่ เพิ่นเฮ็ดเร็วๆเนาะ เป็นไงนั่น กระทะคาตลาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่มีกระทะเลย มันบ่ยากหรอกครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ
กระทะมา
กระทะมา
อ้าว
มันร้อนแล้วครับพี่น้องมันร้อนแล้วก็ใส่ลงไป อืม นี่บิลลี่กับบิลลี่เชฟกระทะไฟฟ้า มีเชฟกระทะไฟฟ้าพี่น้อง ผัดให้มันหอมๆเด้อพี่น้อง ให้มันหอมๆก่อน บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮากินจังบ้านเฮา บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้อง แรงนี่ก็ ผัดกะหล่ำครับ บ่ต้องอีหยังมันมากมาย นี่กะหล่ำมันเฮา มาแต่บ้าน เอา นะครับ เอาพริกจังโตบ่ได้เด้อ มันพริกจังโตบ่ได้อันนี้ มันบ่มีด้ามครับมันบ่มีด้าม ใส่ นี่ล่ะ เอาลงลงไป นัว น้ำตาล ตามเลยน้ำมันหอยเนาะ ใส่ลงไป น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำจักหน่อย อืม
อืม
บิลลี่ เชฟกระทะไฟฟ้าพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องครับ พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง อืม มันกินปานเฮา ไม่ต้องอย่างมากมายเลยพี่น้องเลย ผัดกะหล่ำครับ แค่นี้ แซ่บน้ำกันพี่น้องแซ่บน้ำกันเด้อ
ซิมแน่
เอาชิมไป
อู้ ฮ้อน อืม อืมแซ่บ
อืม
เป็นไง
บอกแล้วเชฟบิลลี่ไม่ต้องได้ชิมพี่น้อง ผัดเรียบร้อยกินได้เลย มันมีสูตรของมันอยู่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ละพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง